อ่านะก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ อยู่กับออมค่ะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Buttons Halloween Dress Up นะคะ ก็เป็นเกมแนวน่ารักใสๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะ <laughs> จะเป็นไงไปดูกันเลย ที่เป็นเกมหน้าเว็บนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวออมทิ้ง เอ่อทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาลูกโอ๊กให้กับเจ้ากระรอกน้อย แล้วเราก็จะได้อมยิ้มมา น่ารักใช่ไหมล่ะ ค่ะ และในส่วนผสมในหม้อนะคะ เราก็ต้องทำตามนี้เลยก็คือ ฟักทองหนึ่งลูก เห็ดม่วงหนึ่งอัน แล้วก็อมยิ้มแดงที่เราเพิ่งได้จากเจ้ากระรอกนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร corn candy หรือ candy corn นะ เย้ แล้วเราก็จะได้ของตกแต่งต้นไม้นะคะ เป็นพวกขนมหวานนะคะ อันนี้เอาไว้ตกแต่งต้นไม้ก็นี่ เราสามารถปรับเปลี่ยนที่ได้นะคะ อ่ะ นี่ ปรับเปลี่ยนที่ได้ตามอิสระตามใจชอบเลยนะคะ เรามาเริ่มทำใหม่กันนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีนี่พวกนี้ก็คือให้เราทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะได้ของประดับตกแต่งพวกนี้มา ส่วนผสมเหมือนเดิมค่ะ ครั้งนี้ได้เป็นโครงกระดูกสเกลตันนะคะ อ๋อ นี่คราวนี้ก็คือตรงนี้ แล้วก็โครงกระดูกที่ตกแต่งต้นไม้อีกสองอัน มา แล้วนกฮูกเอาไหม เฮ้ย นกฮูกถือโครงกระดูก อันนี้เอาไว้ตรง ตรงนี้แหละ ช่างมันเถอะ แล้วเราก็จะทำอีกรอบหนึ่ง อ๋อ ได้ค้างคาว โอ้ น่ารัก คาวาอิเดส โอ้ แล้วก็ได้ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์เหมือนแบทแมนเลยเนาะ อ่ะ มาอยู่นี่มา อยู่บนหัว อ่ะ ตรงนี้เลยอ่ะ <laughs> อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อ่ะ บินข้างๆเขา น่ารักที่สุด แล้วก็ เอ๊ะ เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมก็ได้เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีสูตรอื่นบ้างเลย เร็ว ได้โครงกระดูกอีกแล้วอ่ะ อ๋อ ก็คือเขาให้เรานะคะผสมเพื่อของตกแต่งพวกนี้นะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็ให้เราแต่งตัว <laughs> ก็สมชื่อกับชื่อเกมนะคะ เป็นเกมแต่งตัว แนวน่ารักมุ้งมิ้ง อ่า เอาเป็นสีฟ้าดีไหม อู้ นี่มันสเมโซรัน <laughs> เอาสีผมสีอะไรดี อื้อหือ ชมพูก็แบ๊วไปนะ คุณยาย ไม่สิ คุณไอโตะ คุณพี่ไอโตะ เอาสีชมพูนี่แหละ มุ้งมิ้งดี ผมด้านหลัง วินเทล น่ารัก ผมยาว ยาวมากๆ เอานี่ละกัน น่ารักดี หน้าตา ตาสี สีอะไรก็ไม่ต่างกัน <laughs> สีน้ำเงินละกัน เชนสกิน โอ้ โอ้ ผิวเขียว โอ้ นี่ก็ขาวไป อ่า ปากเหรอ ฮะ น่ารัก นี่มีเขี้ยว หน้าแบบเงอะ เงอะ หน้าแบบมึนๆ น่ารักที่สุด ปากแมว ไม่เอา ไม่เข้า เอายิ้มอย่างนี้ละกัน หมวก โอ้ สุ่ม อุ๊ย เอาหมวกฟักทอง ดีไหม มันมีอะไรบ้าง เดวิล มีหมีด้วย อ้า มีพี่หมีเพิ่มเข้ามา พี่หมี เอาไว้ไหนดี อ่ะ ลอยบนฟ้า <laughs> แล้วก็ อ๋อ special item ก็คือหมวกอันนี้นี่เอง มันคือ อุ๊ย ครีม โบก็น่ารักดีนะ เมื่อกี้เหมือนเกงในเลย คืออะไร สิงโต น่ารักมาก หมีก็น่ารัก เอาครีมแล้วกัน <laughs> ชุดมีสีดำล้วน สีเขียว ฟักทอง สีแดง ชุดหมี ชุด monster เอ้ย ชุดคัพเค้ก แล้วก็ชุดแสนจะน่ารัก เอ๋อ นกแก้ว นกแก้วเกาะหัว <laughs> เกาะตรงไหนของหัว <laughs> ฮะ หืม อะไรดี ชุดนี้ก็โอเคแล้วเนาะ นี่อะไร ถุงน่อง สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ เอาสีอะไรดี ไม่ใส่ก็กระไรอยู่ ถุงเท้าสั้นๆแล้วกัน นั้นรองเท้า รองเท้าสีแดงก็แล้วกันเนาะเข้ากับชุด อ๋อ นี่คือที่ถือ ถืออะไรดีนะ คัพเค้ก โอ้ ไม่เอาดาบ เอาอันนี้ละกัน น่ารักดีนะคะ แล้วก็ปีก โอ้ มีหางด้วย อ้าไลออน อยู่ตรงนั้นก็ได้ลูก อะไรหาง monster วิปีกอันนี้ใหญ่มาก เอาปีกเล็กๆก็พอ น่ารักดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับเกม Buttons Halloween Dress Up นะคะ สำหรับวันนี้ออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Happy Halloween Day ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.